ผีใส่บาตรหลวงพ่อคูณ เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณจาริกธุดงค์ ครั้งหนึ่ง ท่านออกธุดงค์ไปฝั่งลาว โดยออกจากวัดถนนหักใหญ่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคาย โดยท่านได้ยึดเอาแนวชายดง ชายเขา อันเปล่าเปลี่ยว เป็นเส้นทางโคจร จะหยุดปักกลดบำเพ็ญสมณธรรม และถือเอาทำเลชัยภูมิ ซึ่งห่างไกลชุมชนหมู่บ้านพอสมควร ท่านเดินเท้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจังหวัดหนองคาย จากนั้นก็อาศัยเรือข้ามแม่น้ำโขงไปขึ้นยังฝั่งลาว พรรษาแรกในแผ่นดินลาว ท่านปวารณาจำพรรษาอยู่ที่ภูเขาควาย โดยอาศัยถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นที่บำเพ็ญเพียรตลอดพรรษา โดยมีชาวบ้านป่าเชิงเขาอุปถาก เรื่องอาหารขบฉัน เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านจึงลงจากภูเขาควาย จาริกธุดงค์ต่อไป โดยมุ่งหน้าไปทางทุ่งไหหิน และได้หยุดยั้งปักกลดที่ทุ่งไหหิน ตลอดอาณาบริเวณของทุ่งไหหิน เป็นที่ราบกว้างไกลสุดสายตา คล้ายกับว่าเป็นทำเลตั้งเมืองเก่าโบราณ ซึ่งได้ล่มสลาย สูญหายไปหมดสิ้น ไม่เหลือให้เห็นแม้แต่ซากปรักหักพัง ทุ่งไหหินมีอดีตซับซ้อน ทับถมกันอยู่ จนยากจะแยกแยะออกมาได้ว่าเป็นยุคใดสมัยใด แต่ที่แน่นอนก็คือ ณ ที่แห่งนี้เป็นที่สถิตของดวงวิญญาณสัมภเวสี ไม่มีที่จะไปนับไม่ถ้วน ได้แต่เร่ร่อน วนเวียนอยู่ด้วยบุพกรรมของตัวเอง อย่างน่าเวทนา ท่านทำได้ก็เพียงแต่สำรวมจิตเข้าสู่กุศล แล้วแผ่เมตตาออกไปไม่มีประมาณ เพื่อชี้ทางสู่สุคติ แก่วิญญาณทรมานทั้งหลายเหล่านั้น ท่านหยุดยั้งอยู่ที่ทุ่งไหหิน เป็นระยะเวลาสั้นๆ เพราะเห็นว่าไม่ค่อยสัปปายะ สมควรแก่การบำเพ็ญสมณธรรม ประกอบกับมีผู้คนจำนวนน้อยนิด ที่อยู่อาศัยในเขตชายทุ่งไหหิน และยังไม่นับถือพุทธศาสนา แต่กลับเลื่อมใสบูชาลัทธิผีบรรพบุรุษ มีเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านจึงออกธุดงค์รอนแรมต่อไป โดยบ่ายหน้าสู่ทิศที่ตั้งของนครเวียงจันทร์ ในพรรษานั้น หลวงพ่อคูณจำพรรษาอยู่ที่วัดหนึ่ง ในนครเวียงจันทร์ หลังออกพรรษาแล้ว ท่านธุดงค์ไปเรื่อยๆ หากพบหมู่บ้านก็ได้อาศัยโคจรบิณฑบาต หากไม่พบผ่านชุมชน คนอาศัย ก็เท่ากับอดอาหาร งดฉันไปโดยปริยาย จากเวียงจันทร์ หลวงพ่อคูณจาริกไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง และจำพรรษาที่หลวงพระบางอีกหนึ่งพรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วก็ออกธุดงค์จากทางเหนือ ล่องลงมาทางใต้ของประเทศ กระทั่งเข้าเขตเมืองผาแลน และสถานที่แห่งนี้เอง ห่างจากเมืองผาแลนไปไม่ไกล เมื่อท่านจาริกผ่านเชิงเขาขนาดย่อม ก็พบถ้ำแห่งหนึ่ง ดูร่มรื่นสงัด เป็นที่น่าพอใจ ไม่ไกลจากถ้ำ มีธารน้ำไหลใสสะอาด พออาศัยใช้เป็นน้ำสงน้ำดื่มได้สะดวก และที่ตีนเขามีหมู่บ้านหลายหลังคาเรือน และชาวบ้านก็มีความเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อชาวบ้านเห็นท่านมาปักกฎบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นี่ จึงพากันปีนเขาขึ้นมานมัสการถึงในถ้ำ แล้วนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ถ้ำนี้นานๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลกันบ้าง เพราะไม่มีพระสงฆ์ผ่านมานานแล้ว ท่านก็รับนิมนต์ ทำให้ชาวบ้านพากันปิติยินดีกันทั่วหน้า และกล่าวย้ำแก่ท่านว่า อย่าได้วิตกกังวลเรื่องภัตตาหาร พวกเขาจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรทุกๆเช้ามิให้ขาด คืนนั้นหลวงพ่อคูณเข้าไปอาศัยถ้ำใหญ่แห่งนั้นเป็นที่บำเพ็ญเพียร ด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งเป็นที่น่าพอใจ มีกระแสลมไหลผ่านวนเวียนตลอดเวลา จนถึงเวลาเช้าตรู่ ขอบฟ้าเริ่มเรืองแสงจางๆ ท่านเตรียมตัวออกบิณฑบาต แต่อากาศขณะนั้นยังขมุกขมัว มืดมัวไปทั่ว ภูมิอากาศบนภูเขาก็มีหมอกลงจัด ทำให้มองออกไปไกลๆไม่ได้เลย ท่านสะพายบาตรออกจากบริเวณหน้าถ้ำ เดินลงมาตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยวและลาดชัน จนมาถึงทางแยกลง ทางที่ทอดลงไปยังหมู่บ้านเชิงเขา จึงตัดสินใจไปทางซ้าย เส้นทางสายนี้อ้อมภูเขาลาดลงไปไม่ชันนัก แต่ทางเดินออกจะรกร้าง เต็มไปด้วยหญ้า และวัชพืชคลุมหน้าดินค่อนข้างหนา เดินตามทางไปสักครู่ ฟ้าเริ่มสว่าง และหมอกก็จางลง ท่านเพิ่งสังเกตว่าทางที่เดินผ่านไปนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนไปบรรจบที่ราบกว้าง มีเงาตะคุ่มตะคุ่มของกองอิฐเก่าๆ ซึ่งทลายลงมาละเกียละกะ และมีซากกำแพงปรักหักพัง เป็นส่วนๆอยู่ในบริเวณนั้น ท่านรู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่เห็นภูมิประเทศออกจะประหลาดอยู่ เพราะจำได้ว่า ตอนที่เดินผ่านหมู่บ้าน ก่อนจะขึ้นภูเขามาถึงถ้ำ ไม่เคยเห็นกองอิฐกองหินหรือซากกำแพงแม้แต่น้อย แต่ทำไมเช้าวันนี้จึงได้มีสภาพแปลกตา หรือว่าท่านอาจจะมาผิดทาง เลยเดินเข้าหมู่บ้านด้านซึ่งไม่เคยผ่านมาก่อน แล้วความคิดไม่แน่ใจก็เปลี่ยนไป เมื่อมองไปข้างหน้า เห็นชาวบ้านทั้งหญิงทั้งชาย หลายคนยืนถือขันข้าว และถาดใส่อาหารรอใส่บาตรอย่างเงียบๆอยู่ข้างทางเดิน ท่านจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวม สายตาทอดต่ำ เพียงมองเลยไปแค่ สามถึงสี่ ก้าว ท่านรับข้าวและกับข้าว ซึ่งห่อด้วยใบตองเป็นห่อเล็กๆ ไปจนสุดแถว แล้วท่านก็เดินกลับโดยอาการอันสงบเช่นเดิม ขณะที่ท่านเดินย้อนกลับขึ้นเขา ท่านยังมีข้อสงสัยอยู่อีกประการหนึ่ง ก็ทำไม ชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่บาตรจึงเงียบเชียบเหลือเกิน ตลอดเวลาที่ท่านเดินผ่าน ไม่มีใครสนทนาพูดคุยกันเลย ทุกคนที่ใส่บาตรแล้ว หรือกำลังรอใส่บาตร ต่างก็ยืนนิ่งทื่อๆ ไม่ขยับเขยื้อน หรือเดินไปเดินมา ตามประสาคนทั่วไป ไม่มีการทักทายหรือพูดคุยซึ่งกันและกัน ซึ่งผิดวิสัยธรรมชาติ ของสังคมหมู่มาก ทำให้บรรยากาศดูสงัดวังเวงบอกไม่ถูก ท่านครุ่นคิดเพียงครู่ก็เลิกใส่ใจ เพื่อเห็นว่าไร้สาระที่จะนำมาเป็นกังวล จึงเดินมาตามเส้นทางเดิม ซึ่งทอดอ้อมเขาขึ้นมาจนถึงถ้ำ หลังจากท่านฉันเสร็จเรียบร้อย จึงนำเศษอาหารที่เหลือจากฉัน นำมากองไว้บนก้อนหิน เพื่อให้ทานแก่สัตว์ตัวเล็กๆอีกต่อหนึ่ง และนำบาตรไปชำระล้างที่ลำธาร เสร็จแล้วจึงนำบาตรกลับมาผึ่งแดดที่หน้าถ้ำ จากนั้นจึงเข้าที่ปฏิบัติทางจิต นั่งสมาธิสลับกับการเดินจงกรม จนกระทั่งครบกำหนดเวลาในตอนเย็น จึงไปสรงน้ำที่ลำธาร คราวนี้ท่านรู้สึกแปลกใจที่เห็นเศษข้าวเศษอาหาร ซึ่งท่านวางกองไว้บนก้อนหินไม่ได้พร่องไปเลย แสดงว่าไม่มีสัตว์เล็กๆเข้ามากินแม้แต่ตัวเดียว นับว่าแปลกเอาการ เพราะตลอดเวลาที่ท่านเดินธุดงค์ หากมีเศษอาหารเหลือจากฉันแล้ว ท่านวางกองทิ้งไว้ สัตว์เล็กๆจะเข้ามากินจนเกลี้ยงไม่มีเหลือทุกครั้ง แต่สำหรับครั้งนี้ แม้แต่มดตัวเล็กๆก็ยังไม่มาตอมเสียด้วยซ้ำ เช้าวันต่อมาก่อนออกบิณฑบาต ท่านแวะไปดูกองเศษข้าวเศษอาหาร เพราะกลัวจะบูดเน่า ปรากฏว่าหายไปหมดเกลี้ยง ไม่มีเหลือเศษเล็กเศษน้อยตกค้างเอาไว้เลย เมื่อเข้าไปพิจารณาดูใกล้ๆยิ่งน่าแปลกหนักเข้าไปอีก เพราะถ้าหากมีสัตว์มากินเศษอาหาร จะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่เท่าที่เห็น บนก้อนหินเกลี้ยงเกลา ประหนึ่งไม่เคยวางเศษอาหารใดๆเอาไว้เลย ดุจเศษอาหารทั้งหมดหายวับไปเฉยๆ ท่านอยู่ปฏิบัติสมณธรรมที่ถ้ำผาแลนได้ สามถึงสี่ วัน ชาวบ้านตีนเขาหลายคนได้ขึ้นมาหาหลวงพ่อ ถึงที่ถ้ำด้วยความเป็นห่วง เพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ไม่เคยลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลย ทั้งๆที่รับนิมนต์ชาวบ้านไว้แล้ว หลวงพ่อคูณบอกว่า ได้ลงเขาไปบิณฑบาตทุกเช้าไม่ได้เว้นแม้แต่วันเดียว ทำไมชาวบ้านจึงว่าท่านไม่ไปบิณฑบาตล่ะ ชาวบ้านก็พากันสงสัย เพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อ อีกทั้งข้าวปลาอาหารที่ทำเตรียมไว้เพื่อใส่บาตรก็ค้างเก้อทุกวัน จะว่าท่านไปบิณฑบาตหมู่บ้านอื่นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะตลอดละแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านอื่นใดอีก มีแต่ป่าเขาและดงไม้ตลอดไป ชาวบ้านจึงสอบถามว่า ท่านลงเขาไปทางทิศไหน หลวงพ่ออธิบายว่า ออกจากถ้ำแล้วก็ไปตามทางเดินลงเขา พอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายไปทางอ้อมภูเขาไป พอชาวบ้านได้ยินดังนั้น พวกเขาพูดแทบจะพร้อมๆกันว่า หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว แล้วจึงอธิบายเส้นทางที่ลงจากเขาเข้าหมู่บ้าน ต้องแยกเข้าทางเดินขวามือ แต่ทางที่ท่านเดินไปนั้น คือทางไปเมืองร้างมาแต่โบราณกาล ไม่มีผู้คนอยู่อาศัยแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านตีนเขายังไม่กล้าล่วงล้ำเข้าไปในเขตเมืองร้างแห่งนั้น เพราะเคยมีคนไปเจอ ภูตผีปีศาจหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงที่เมืองร้างมาแล้ว หลวงพ่อคูณรับฟังเรื่องซึ่งท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อชาวบ้านเล่าจบ ท่านก็ได้แต่หัวเราะหึ่ๆบอกแก่ทุกคนว่า เป็นบุญของผีเมืองร้างที่ได้ใส่บาตรพระ ซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้อีกหลายมื้อ จะว่าไปแล้ว ข้าวปลาอาหารของผีนี่มันก็แซ่บหลายอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อท่านออกบิณฑบาต เดินลงจากยอดเขามาถึงทางแยก ท่านตัดสินใจเดินไปทางซ้าย แล้วเมื่อเข้าสู่เขตเมืองร้าง คราวนี้ไม่มีใครมารอใส่บาตรเช่นทุกเช้าที่ผ่านมา ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าท่ามกลางสายหมอก คือซากปรักหักพังของเมืองโบราณ ซึ่งล่มสลายไปหมดสิ้น ความรุ่งเรืองของศิลปวัตถุทั้งหลาย เหลือเพียงแต่เศษอิฐหินที่รอคอยการผุพังไปตามเวลา ท่านจึงสงบจิต จนแนบสนิทอยู่กับกุศลที่ได้สั่งสมมาแล้ว แผ่เมตตาออกไปยังวิญญาณทั้งหลาย ที่วนเวียนอยู่ในอาณาบริเวณเมืองร้างแห่งนี้ เพื่อให้พวกเขาได้พบกับทางสู่สุคติที่ดีกว่า จากนั้นท่านจึงเดินกลับย้อนไปตามทางเดิม เมื่อถึงทางแยก ท่านจะเลี้ยวซ้ายไปตามทางลงเขา ที่มุ่งไปสู่หมู่บ้านเชิงเขา ซึ่งชาวบ้านกำลังเตรียมอาหาร รอใส่บาตรท่านอยู่ และเรื่องที่เล่ามาก็คือประสบการณ์เผชิญวิญญาณ บนเส้นทางธุดงค์ครั้งหนึ่ง ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา กลับมาติดตามฟังคลิปเรื่องราวดีๆจากช่องธรรมะธรรมดาได้ใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะลงคลิปใหม่ทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกา สำหรับคืนนี้ ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านหลับฝันดี พบกับความสุขความเจริญ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้อำนาจแห่งพุทธธรรมจงปกป้องรักษาทุกท่านเทอญ